สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ หนึ่งกำแพงเปลี่ยนทั้งภูมิภาค เมื่ออันวาร์อิบราฮิม ทุ่มงบกว่า 11,500 ล้านบาท สร้างรั้วถาวร ยาว 50 กิโลเมตร กั้นพรมแดนไทยมาเลเซีย นี่คือกำแพงที่บอกว่าจะป้องกันต่างด้าวและกันน้ำท่วม แต่เบื้องหลังกลับซ่อนบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นมาก มันคือสัญญาณใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อเพื่อนบ้านเริ่มสร้างรั้ว และความไว้วางใจเริ่มถูกทดสอบ ฟังให้จบและคุณจะเข้าใจว่า กำแพงนี้ไม่ได้กั้นแค่แผ่นดิน แต่มันกำลังกั้นหัวใจของคนทั้งสองประเทศ
ตอนที่1เส้นแดนที่กลายเป็นกำแพง จุดเริ่มของรั้วถาวรไทยมาเล ชายแดนไทยกับมาเลเซียยาวกว่า1,000 กิโลเมตรแต่จุดที่ถูกจับตาคือแนวพรมแดนระหว่างจังหวัดนราธิวาสกับรัฐกลันตันของมาเลเซีย พื้นที่ที่เส้นแบ่งเขตไม่ได้มีเพียงเส้นบนแผนที่แต่มันคือแม่น้ำสุไหงโกลก สายน้ำที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนกลับกลายเป็นเส้นทางของภัยเงียบ ปี 2025 รัฐบาลมาเลเซียภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีอันวาร์อิบราฮิม ประกาศโครงการยักษ์รั้วถาวรชายแดนไทยมาเลมูลค่ากว่า 1.5 พันล้านริงกิตหรือราว 10,000 กว่าล้านบาทไทย ยาวประมาณ 50 กิโลเมตรตลอดแนวแม่น้ำสุไหงโกลก เหตุผลที่รัฐบาลมาเลยกขึ้นมามีสองด้าน ด้านแรกคือความมั่นคง ชายแดนเส้นนี้คือจุดเปราะบางของการลักลอบเข้าเมืองการค้าสินค้าผิดกฎหมายและการเคลื่อนไหวใต้ดิน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาหน่วยความมั่นคงทั้งสองประเทศต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นแต่รั้วกันชั่วคราวที่มีอยู่ไม่เพียงพอไม่ถาวรและถูกน้ำพัดเสียหายทุกปี อีกด้านคือภัยธรรมชาติเมื่อฝนตกหนักแม่น้ำสุไหงโกลกจะเอ่อล้นพัดน้ำเข้าสู่บ้านเรือนฝั่งกลันตันชาวบ้านต้องอพยพหลายครั้งในรอบ10 ปีที่ผ่านมาโครงการรั้วถาวรจึงถูกออกแบบให้ทำหน้าที่เป็นกำแพงกันน้ำไปพร้อมกันทั้งป้องกันน้ำและป้องกันคน อันวาร์อิบราฮิมกล่าวในที่ประชุมสภาว่า เราต้องปกป้องความมั่นคงของประเทศและปกป้องประชาชนจากน้ำท่วมที่เกิดซ้ำซาก คำพูดนี้ถูกตีความไปหลากหลายทั้งในมาเลเซียและในไทย ฝั่งมาเลเซียเห็นว่านี่คือการแก้ปัญหาจริงจังที่ปล่อยค้างมานานหลายสิบปี แต่ฝั่งไทยโดยเฉพาะคนในพื้นที่เริ่มตั้งคำถามว่า รั้วที่ชื่อว่าป้องกันน้ำจะกลายเป็นกำแพงแบ่งแผ่นดินหรือไม่ ภาพของกำแพงคอนกรีตสูงที่เริ่มขึ้นตามแนวชายแดน กลายเป็นภาพสัญลักษณ์ใหม่ของการเปลี่ยนผ่านจากพรมแดนธรรมชาติ สู่พรมแดนมนุษย์สร้าง ความรู้สึกของคนสองฝั่งจึงปะปนทั้งความโล่งใจและความกังวล โครงการนี้ยังอยู่ในขั้นตอนจัดซื้อจัดจ้าง ยังไม่เริ่มก่อสร้างเต็มรูปแบบ แต่เสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้นทุกวัน เพราะแม้จะอ้างว่าเป็นรั้วเพื่อความมั่นคง แต่หลายฝ่ายมองว่านี่คือสัญลักษณ์ของการแยกจากมากกว่าการเชื่อมโยง พื้นที่ที่เคยมีตลาดร่วมคนข้ามไปมาทุกวัน จะเหลือเพียงประตูเหล็ก คลองที่เคยมีเรือหาปลาจะถูกปิดด้วยผนังสูง และสายสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้านสองฝั่งอาจค่อยๆเลือนหาย เมื่อมองจากภาพกว้าง นี่ไม่ใช่แค่โครงการก่อสร้าง แต่มันคือสัญญาณทางภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ ที่สะท้อนว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มเข้มงวดกับชายแดนมากขึ้น เพื่อรับมือกับโลกที่เต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวข้ามพรมแดน คำถามคือ รั้วถาวรนี้จะสร้างความปลอดภัย หรือสร้างกำแพงในใจคน เสียงจากทั้งสองฝั่งยังคงต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือ เส้นชายแดนที่เคยเป็นเพียงเส้นบนแผนที่กำลังถูกหล่อเป็นคอนกรีตจริง ๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของทั้งหมด และนี่คือภาพแรกของคลิปกำแพงชายแดน 2 ใน 1 กำแพงที่บอกเล่าทั้งความหวังและความกลัวของคนสองประเทศ
ตอนที่ 2 กำแพงพันล้านกับคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ กลางปี 2025 รัฐบาลมาเลเซียประกาศงบประมาณก้อนใหญ่ 1,500 ล้านริงกิต หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 11,500 ล้านบาท เพื่อสร้างสิ่งที่พวกเขาเรียกว่ากำแพงความมั่นคงถาวร ตามแนวชายแดนไทยมาเล ชายแดนระยะทาง 50 กิโลเมตรที่พาดผ่านแม่น้ำสุไหงโกลก ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ต้นแบบของโครงการนี้ โดยมีเป้าหมาย 2 อย่าง ป้องกันการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย และลดผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่รัฐกลันตัน นายกรัฐมนตรีอันวาร์ อิบราฮิมพูดชัดว่าโครงการนี้ไม่ใช่แค่กำแพงเหล็กกั้นคน แต่เป็นโครงสร้างป้องกันน้ำที่ออกแบบร่วมกับวิศวกรพลเรือน และเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของประเทศ รั้วจะมีทั้งคอนกรีตเสริมเหล็ก กล้องวงจรปิด ระบบตรวจจับการเคลื่อนไหว และทางลาดสำหรับระบายน้ำในฤดูมรสุม แต่เบื้องหลังของความตั้งใจนั้นกลับเต็มไปด้วยคำถาม ที่สังคมมาเลเซียเองก็ยังเถียงไม่จบ เพราะแม้เป้าหมายคือความปลอดภัย แต่โครงการนี้ใช้งบประมาณสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของกระทรวงมหาดไทยมาเลเซีย และถูกวิจารณ์ว่าอาจกลายเป็นเพียงกำแพงแห่งงบประมาณ มากกว่ากำแพงแห่งความมั่นคง ฝ่ายรัฐบาลชี้แจงว่ากำแพงนี้จำเป็นเพื่อหยุดการลักลอบข้ามแดนจากฝั่งไทย เพราะทุกปีมีการตรวจพบแรงงานผิดกฎหมาย และการขนสินค้าต้องห้ามนับพันครั้ง ทั้งบุหรี่ น้ำมันดีเซล ปุ๋ย ยาเสพติด และสินค้าเถื่อน แต่ฝ่ายค้านกลับโต้ว่า ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการขาดกำแพง แต่เกิดจากการบังคับใช้กฎหมายที่หลวม และความร่วมมือข้ามชาติที่ยังไม่จริงจัง ขณะเดียวกัน เสียงจากคนในพื้นที่กลับสะท้อนอีกมุมหนึ่ง พวกเขาไม่ได้ปฏิเสธความจำเป็นของความมั่นคง แต่กังวลว่ากำแพงนี้จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาอย่างถาวร เดิมทีชาวบ้านในหมู่บ้านริมแม่น้ำสามารถข้ามไปมาหากันได้ง่าย มีญาติพี่น้อง คนรู้จัก และการค้าขายแบบไม่เป็นทางการ บางบ้านในฝั่งนราธิวาสมองไปอีกฟากก็เห็นบ้านของญาติฝั่งกลันตัน พรมแดนมีอยู่จริง แต่หัวใจไม่เคยแยกกัน เมื่อรั้วถาวรสูงขึ้น พรมแดนที่เคยเป็นเส้นบางๆกำลังจะกลายเป็นกำแพงจริง พวกเขาเริ่มกลัวว่าชีวิตที่เคยพึ่งพากันจะถูกตัดขาด แม่น้ำสุไหงโกลกที่เคยเป็นเส้นชีวิตของสองชาติกำลังถูกตีความใหม่ให้เป็นเส้นแบ่งเขตถาวร หลายคนเริ่มเรียกมันว่ากำแพงแม่น้ำ นักวิชาการด้านความมั่นคงในมาเลเซียบางราย ยอมรับว่ารั้วนี้อาจจะไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อต้านภัยจากภายนอกเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ทางการเมือง เพื่อแสดงว่ารัฐบาลอันวานั้นลงมือจริง หลังจากถูกโจมตีว่าบริหารประเทศแบบประนีประนอมเกินไป ในอีกด้านหนึ่ง ประเทศไทยเองก็ยังไม่ได้แถลงจุดยืนอย่างเป็นทางการ แต่กระทรวงการต่างประเทศเริ่มหารือกับมาเลเซีย เพื่อให้มั่นใจว่าการก่อสร้างจะไม่ล้ำเส้นพรมแดน และไม่กระทบชุมชนไทยในแนวชายแดน ทั้งนี้ทั้งนั้น หลายฝ่ายมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาชายแดน แต่มันคือการเปลี่ยนทัศนคติของภูมิภาค ประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มมองคำว่าพรมแดนในเชิงเข้มงวดมากขึ้น สิงคโปร์มีระบบตรวจเข้มที่สุดในภูมิภาค อินโดนีเซียเริ่มติดตั้งระบบเฝ้าระวังชายฝั่ง เมียนมาใช้รั้วลวดหนามในพื้นที่เปราะบาง และตอนนี้มาเลเซียกำลังก้าวไปอีกขั้น กับรั้วคอนกรีตถาวรแห่งแรกของประเทศ คำถามคือ นี่คือจุดเริ่มต้นของความมั่นคงใหม่ หรือคือจุดเริ่มต้นของการแบ่งแยกถาวร อันวาร์อิบราฮิมบอกว่า เราต้องสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน แต่ในอีกมุมหนึ่ง ประชาชนบางคนกลับถามว่า ความปลอดภัยนั้นต้องแลกกับอิสรภาพของพวกเราหรือไม่ ในขณะที่เสียงวิจารณ์ยังดังอยู่ เครื่องจักรขุดดินเริ่มลงพื้นที่ และเส้นพรมแดนที่เคยเป็นเพียงเส้นน้ำกำลังเทปูน ถมดิน และตั้งรากเสาเหล็กขึ้นจริง กำแพงนี้อาจใช้เวลาอีกหลายปีจึงจะแล้วเสร็จ แต่สิ่งที่เริ่มขึ้นแล้วในวันนี้คือความเปลี่ยนแปลงในใจคน ความเชื่อใจที่เคยมีระหว่างคนสองฝั่งของแม่น้ำกำลังถูกทดสอบอีกครั้ง และนี่คือจุดเริ่มของกำแพงแห่งคำถาม ที่อาจกั้นได้ทุกอย่าง ยกเว้นความรู้สึกของคนที่อยู่ตรงนั้นจริงๆ
ตอนที่ 3 แม่น้ำที่ไม่ใช่เพียงสายน้ำ เมื่อสุไหงโกลกกลายเป็นกำแพง ในอดีต แม่น้ำสุไหงโกลกคือสายน้ำแห่งชีวิต มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงผู้คนสองฝั่ง ไทยและมาเลเซีย พึ่งพากันมาเป็นร้อยปี ทั้งการประมง การค้าขาย และวัฒนธรรมที่สอดประสาน แต่วันนี้สายน้ำเดียวกันนั้นกำลังถูกเปลี่ยนบทบาทจากทางเชื่อมกลายเป็นแนวกัน จากสายน้ำแห่งมิตรภาพกลายเป็นแนวชายแดนถาวร หลังจากรัฐบาลมาเลเซีย ภายใต้การนำของอันวาร์อิบราฮิม ประกาศงบประมาณกว่า 11,500 ล้านบาท เพื่อสร้างรั้วถาวร 50 กิโลเมตร ตามแนวแม่น้ำสุไหงโกลก ที่ติดกับจังหวัดนราธิวาสของไทย ภาพอนาคตของพื้นที่นี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เจ้าหน้าที่รัฐกลันตันอธิบายว่า รั้วนี้จะถูกสร้างให้มีความสูงหลายเมตร เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กหนา พร้อมระบบกล้องวงจรปิด และจุดตรวจรักษาความปลอดภัยตลอดแนวชายแดน โดยให้เหตุผลว่าเพื่อยับยั้งการลักลอบเข้าเมือง และป้องกันน้ำท่วมจากฝนมรสุมที่เกิดซ้ำซากทุกปี ทุกครั้งที่น้ำหลากจากแม่น้ำสุไหงโกลก บ้านเรือนฝั่งกลันตันนับพันหลังถูกน้ำท่วม บางปีน้ำขึ้นสูงจนมิดหลังคา ถนนถูกตัดขาด เด็กไปโรงเรียนไม่ได้ ผู้สูงอายุถูกอพยพซ้ำซาก ความเสียหายต่อชีวิตและเศรษฐกิจหนักหนาสาหัส รัฐบาลจึงมองว่าการสร้างรั้วคือคำตอบ เพราะมันคือทั้งกำแพงกันน้ำและรั้วความมั่นคงในเวลาเดียวกัน แต่เมื่อคำว่ารั้วถูกสร้างขึ้นที่ชายแดน มันย่อมไม่ใช่เรื่องของน้ำเพียงอย่างเดียว ชาวบ้านฝั่งไทย โดยเฉพาะอำเภอสุไหงโกลก เริ่มตั้งคำถามว่า หากรั้วนี้สร้างขึ้นจริง จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา คนที่อยู่ตรงข้ามฝั่ง เพียงแค่แม่น้ำกว้างไม่ถึง10 เมตร เพราะทุกวันนี้แม่น้ำสายนี้ไม่ได้เป็นแค่พรมแดน แต่เป็นวิถีชีวิต เป็นตลาดน้ำยามเช้า เป็นเส้นทางเรือหาปลา เป็นที่ทำกิน เป็นที่หาอยู่หากินร่วมกันมาไม่รู้กี่รุ่น ถ้ารั้วคอนกรีตสูงถูกสร้างขึ้นกลางสายน้ำ เรือจะยังแล่นได้ไหม การค้าชายแดนจะยังคงอยู่ได้หรือเปล่า ญาติพี่น้องที่อยู่กันคนละฝั่ง จะยังได้พบกันบ้างไหม ในอีกด้านหนึ่ง ฝั่งมาเลเซียมีคนเห็นต่าง บางคนมองว่ากำแพงนี้คือสิ่งจำเป็น เพราะพวกเขาเหนื่อยกับการถูกน้ำพัดท่วมทุกปี เหนื่อยกับการต้องซ่อมบ้าน ซ่อมชีวิต และเหนื่อยกับข่าวการลักลอบขนยาเสพติดจากฝั่งไทยเข้ามาในประเทศ สำหรับพวกเขา กำแพงนี้คือความหวังใหม่ ความมั่นคงที่จับต้องได้ สิ่งที่จะทำให้ชีวิตของพวกเขาปลอดภัยขึ้น แม้จะต้องแลกกับการมองไม่เห็นฝั่งตรงข้ามอีกต่อไป แต่สำหรับฝั่งไทย กำแพงนี้อาจเป็นการปิดประตูแห่งมิตรภาพ เพราะพื้นที่นี้คือจุดที่ผู้คนสองชาติพูดกันได้สองภาษา มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด และประเพณีที่ผสมกันอย่างกลมกลืน การปิดกั้นชายแดนจึงไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคง แต่มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างของชุมชนทั้งระบบ นักเศรษฐศาสตร์ไทยบางคนเตือนว่า รั้วถาวรนี้จะกระทบต่อเศรษฐกิจชายแดนทันที เพราะการค้าระหว่างสองฝั่งมีมูลค่าหลายพันล้านบาทต่อปี ตลาดชายแดนคือจุดหมุนเงินหลักของชุมชน ถ้ารั้วกั้นคนได้ มันก็อาจกั้นเงินได้เช่นกัน ในขณะที่นักสิ่งแวดล้อมแสดงความกังวลอีกเรื่อง การสร้างกำแพงคอนกรีตตลอดแนวแม่น้ำจะเปลี่ยนทิศทางของน้ำและตะกอนอาจทำให้เกิดการกัดเซาะในบางจุด และน้ำท่วมหนักขึ้นในบางพื้นที่ ธรรมชาติไม่เคยนิ่งสงบ และเมื่อมนุษย์พยายามบังคับให้สายน้ำไหลตามใจ ผลลัพธ์มักไม่เป็นอย่างที่คาดคำถามจึงไม่ใช่เพียงว่ากำแพงนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ แต่คือเมื่อวันเสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ในมุมของอันวาร์อิบราฮิม นี่คือโครงการแห่งความหวัง แต่ในสายตาของคนฝั่งไทยบางส่วน นี่คือโครงการแห่งความห่างเหิน เมื่อสายน้ำเดียวกันถูกตีความต่างกัน อีกฝั่งมองว่าเป็นกำแพงป้องกัน อีกฝั่งมองว่าเป็นกำแพงแบ่งแยก และระหว่างนั้นคือประชาชนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะอยู่ฝั่งใดของรั้ว แม่น้ำสุไหงโกลกเคยเป็นเส้นที่ไหลผ่านหัวใจของผู้คน วันนี้มันกำลังกลายเป็นเส้นที่ถูกเทคอนกรีตทับไว้ เงียบงัน แข็งแกร่ง และเย็นชา นี่คือแม่น้ำที่ไม่ใช่เพียงสายน้ำอีกต่อไป แต่มันคือเส้นแบ่งอนาคต ระหว่างความปลอดภัยกับความสัมพันธ์ ระหว่างความมั่นคง กับความรู้สึกของมนุษย์ คำถามคือ ในอนาคต เมื่อกำแพงนี้เสร็จแล้ว มันจะกั้นเพียงดินแดน หรือจะกั้นหัวใจของทั้งสองชาติไปพร้อมกัน
ตอนที่ 4 กำแพงแห่งความเงียบ เมื่อรั้วคอนกรีตเริ่มกั้นหัวใจ โครงการรั้วถาวรชายแดนไทยมาเลเซียยังคงเดินหน้าอย่างเงียบๆ เครื่องจักรหนักเริ่มลงพื้นที่ เสียงค้อนเสียงเจาะคอนกรีตดังขึ้น ท่ามกลางเสียงลมจากแม่น้ำสุไหงโกลก แต่ในความเงียบนั้นมีเสียงหนึ่งที่ดังยิ่งกว่า คือเสียงของความไม่แน่ใจ ชาวบ้านทั้งสองฝั่งเริ่มรู้สึกได้ว่าชีวิตของพวกเขากำลังจะเปลี่ยนไป จากพื้นที่ที่เคยเปิดกว้าง กลายเป็นพื้นที่ต้องขออนุญาตเดิน จากเส้นน้ำที่เคยข้ามไปหากันง่ายๆ กลายเป็นแนวกำแพงที่มองไม่เห็นฝั่งตรงข้าม ในฝั่งมาเลเซีย เจ้าหน้าที่รัฐย้ำว่ารั้วนี้คือสัญลักษณ์ของการปกป้องประเทศ พวกเขาเชื่อว่ากำแพงจะทำให้เกิดความสงบ ลดการลักลอบค้ายาเสพติดและแรงงานผิดกฎหมาย พวกเขามองว่าความมั่นคงต้องมาก่อนความสะดวก แต่ในฝั่งไทย ผู้คนกลับรู้สึกว่าความมั่นคงนั้นแลกมาด้วยระยะห่าง ระยะห่างทางใจที่ไม่มีรั้วไหนซ่อมได้ เสียงจากตลาดชายแดนเงียบลง ร้านค้าเล็กๆที่เคยขายผลไม้ เสื้อผ้า หรืออาหารพื้นเมือง เริ่มร้างลูกค้า แม่ค้าคนหนึ่งพูดเบาๆว่า เมื่อก่อนขายของให้คนข้ามมา เดี๋ยวนี้ไม่มีใครข้าม มันไม่ใช่แค่เศรษฐกิจที่หายไป แต่มันคือความอบอุ่นของชุมชนที่ค่อยๆถูกปิดประตู นักสังคมวิทยาหลายคนเริ่มออกมาเตือนว่า โครงการนี้จะเปลี่ยนโครงสร้างความสัมพันธ์ในพื้นที่อย่างถาวร เมื่อพรมแดนถูกทำให้เป็นจริงมากขึ้น หัวใจของคนที่เคยอยู่ร่วมกัน จะถูกบังคับให้เลือกฝั่ง บางครอบครัวมีญาติอยู่คนละฟากแม่น้ำ บางคนแต่งงานข้ามพรมแดน บางคนทำมาค้าขายร่วมกันมาหลายสิบปี แต่เมื่อรั้วถูกสร้างขึ้นจริง พวกเขาอาจไม่ได้พบหน้ากันอีก ฝั่งมาเลเซียมองว่านี่คือการสร้างระเบียบใหม่ แต่ฝั่งไทยมองว่านี่คือสูญเสียสิ่งที่เรียกว่าการเป็นเพื่อนบ้าน แม่น้ำสุไหงโกลกที่เคยไหลอิสระกำลังถูกตีกรอบด้วยคอนกรีตและเหล็ก และเมื่อมนุษย์พยายามกำหนดเส้นทางให้กับธรรมชาติ ธรรมชาติย่อมตอบกลับเสมอ ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมเตือนว่า การก่อสร้างกำแพงคอนกรีตยาวตลอดแนวแม่น้ำอาจเปลี่ยนทิศทางการไหลของน้ำอาจเกิดการกัดเซาะฝั่งไทยรุนแรงขึ้นในบางจุด และอาจทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ที่ไม่เคยถูกน้ำท่วมมาก่อน รั้วที่สร้างมาเพื่อป้องกันน้ำอาจเป็นสิ่งที่ทำให้น้ำหาทางใหม่ และเมื่อธรรมชาติเปลี่ยนทางไม่มีใครสามารถควบคุมได้ทั้งหมด ในอีกมุมหนึ่ง นักการเมืองบางฝ่ายในมาเลเซียมองว่า โครงการนี้เป็นผลงานเชิงสัญลักษณ์ที่อันวาร์อิบราฮิมใช้เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำที่เด็ดขาด ผู้นำที่กล้าลงมือ หลังถูกวิพากษ์วิจารณ์มานานว่าประนีประนอมเกินไปกับกลุ่มการเมืองในประเทศ แต่คนในพื้นที่กลับมองต่าง พวกเขาไม่ได้ต้องการผู้นำที่กล้า เท่ากับต้องการผู้นำที่เข้าใจ เข้าใจชีวิตของคนชายแดน เข้าใจว่าความมั่นคงไม่ได้มีแต่ทหารและกำแพง แต่มันคือความเชื่อใจระหว่างคน ฝั่งไทยเองก็เริ่มขยับ หน่วยงานนั้นความมั่นคงเริ่มตรวจสอบแนวเขตก่อสร้าง เพื่อให้แน่ใจว่ากำแพงนี้จะไม่รุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทย แต่ในทางปฏิบัติ เส้นเขตแดนที่อยู่กลางแม่น้ำเป็นเรื่องซับซ้อน น้ำไม่เคยไหลตรงตามแผนที่ และแผนที่ก็ไม่เคยหยุดนิ่งตามกระแสน้ำ เพราะอย่างนั้นทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงในธรรมชาติ เส้นพรมแดนบนกระดาษ ก็อาจไม่ตรงกับความจริงในภาคสนาม หลายคนเริ่มกลัวว่าเมื่อกำแพงถาวรถูกเทคอนกรีตลงไปในพื้นที่จริง ความขัดแย้งเล็กๆ อาจลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่ เพราะคำว่ารั้วถาวรไม่ได้หมายถึงสันติถาวร ภายใต้ภาพของความสงบที่รัฐบาลมาเลเซียพยายามสร้างกำลังซ่อนคำถามว่า เรากำลังป้องกันภัย หรือกำลังปิดใจตัวเอง กำแพงนี้อาจหยุดคนลักลอบได้ อาจหยุดน้ำได้บางปี แต่มันหยุดความสัมพันธ์ของผู้คนไม่ได้ ในที่สุด เมื่อกำแพงเสร็จสมบูรณ์ อาจไม่มีเสียงโต้เถียง ไม่มีเสียงคัดค้าน แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือความเงียบ เงียบเกินไปสำหรับพื้นที่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงตลาด และเสียงภาษาสองชาติที่พูดคุยกันทุกเช้า ความเงียบแบบนั้นน่ากลัวกว่ากำแพงไหน เพราะกำแพงคอนกรีตอาจพังได้ในอนาคต แต่กำแพงในใจคนหากสร้างขึ้นแล้วอาจไม่มีวันพังลงเลย
ตอนที่ 5 อนาคตของกำแพง เส้นแบ่ง หรือเส้นทางใหม่ของภูมิภาค เสียงเครื่องจักรยังดังอยู่ทุกวัน รั้วคอนกรีตเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แต่สิ่งที่น่าจับตามองมากกว่าการก่อสร้าง คือผลกระทบหลังจากมันเสร็จสมบูรณ์ เมื่อรั้วความมั่นคงถาวรระหว่างไทยกับมาเลเซียถูกสร้างเสร็จ มันจะไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างธรรมดา แต่มันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ของยุคใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนมองว่านี่คือยุคที่แต่ละประเทศเริ่มปิดประตูตัวเอง เพราะแรงกดดันจากโลกภายนอก ทั้งการลักลอบเข้าเมือง อาชญากรรมข้ามชาติ และการแข่งขันทางเศรษฐกิจที่เข้มข้น มาเลเซียจึงเลือกสร้างกำแพงเพื่อประกาศว่า เราพร้อมจะปกป้องพรมแดนของเรา แต่เมื่อประเทศหนึ่งสร้างรั้ว อีกประเทศย่อมรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง ไทยเองเริ่มต้องทบทวนว่าจะอยู่ร่วมกับกำแพงนี้อย่างไร ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าแนวชายแดนระหว่างรัฐกลันตันกับจังหวัดนราธิวาสจะเปลี่ยนจากแนวธรรมชาติกลายเป็นแนวโครงสร้างถาวรมีระบบสอดส่องอัตโนมัติมีฐานข้อมูลร่วมระหว่างหน่วยความมั่นคงและมีด่านตรวจที่ไม่ใช่แค่จุดผ่านแดนแต่คือระบบควบคุมแบบใหม่ มันคือกำแพงอัจฉริยะที่ไม่ได้ป้องกันแค่คนแต่สามารถตรวจจับความร้อนกลิ่นเสียงและการเคลื่อนไหวในยามค่ำคืนและอาจเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลระดับภูมิภาคในอนาคต แต่คำถามคือความมั่นคงแบบนี้จะแลกกับอะไร ในระยะสั้นมันอาจลดการลักลอบเข้าเมืองลดการค้าของผิดกฎหมายและช่วยป้องกันน้ำหลากบางพื้นที่ แต่ในระยะยาวมันอาจลดการติดต่อของผู้คนลดการพึ่งพากันระหว่างสองฝั่งและทำให้ชุมชนชายแดนสูญเสียเอกลักษณ์ที่เคยมี แม่น้ำสุไหงโกลกที่เคยไหลผ่านหมู่บ้านสองฝั่งอาจกลายเป็นเส้นน้ำที่ไร้ชีวิตมีเพียงกำแพงสูงและกล้องวงจรปิดมองแทนสายตาของมนุษย์ นักวิชาการในมาเลเซียเริ่มตั้งคำถามกับรัฐบาลว่า กำแพงนี้เป็นเพียงโครงการด้านความมั่นคงหรือเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อสร้างภาพลักษณ์ความเข้มแข็งให้ผู้นำคนหนึ่ง มากกว่าการสร้างความเข้าใจระหว่างสองประเทศ ในขณะที่ฝั่งไทยเองเริ่มมีการถกเถียงถึงแนวทางตอบสนอง บางฝ่ายเสนอให้สร้างระบบเศรษฐกิจชายแดนใหม่ เปลี่ยนการค้าข้ามรั้วเป็นเขตความร่วมมือเอกทีม ใช้รั้วเป็นขอบเขตทางการค้าไม่ใช่ขอบเขตของหัวใจ บางฝ่ายเสนอว่าไทยควรเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ฝั่งไทยสร้างถนนใหม่ด่านตรวจใหม่และยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านชายแดนเพื่อให้พวกเขามีรายได้ไม่ต้องพึ่งการค้าชายแดนที่ถูกปิดกั้น แต่ไม่ว่าทางใดกำแพงนี้ได้สร้างจุดหักเหแล้วหักเหในความสัมพันธ์หักเหในวิถีชีวิตและหักเหในมุมมองของทั้งสองประเทศ อันวาร์อิบราฮิมเคยกล่าวไว้ว่ากำแพงนี้จะเป็นมรดกแห่งความปลอดภัยของมาเลเซีย แต่บางคนกลับมองว่ามันอาจเป็นมรดกแห่งการแบ่งแยก ในโลกที่พูดถึงความร่วมมือการค้าเสรีและประชาคมอาเซียน กำแพงระหว่างสองประเทศสมาชิกอาเซียนคือสิ่งที่น่าคิดที่สุด มันสะท้อนให้เห็นว่าแม้โลกจะพูดเรื่องการเชื่อมโยงแต่ในความจริงแต่ละประเทศกลับเริ่มวางกำแพงของตัวเองเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนก่อนเสมอ และเมื่อทุกประเทศเริ่มปกป้องตัวเองมากขึ้นเส้นเชื่อมของภูมิภาคก็อาจกลายเป็นเส้นแบ่งของความกลัว อย่างไรก็ตามยังมีเสียงหนึ่งที่ไม่เคยเงียบเสียงของคนชายแดน คนที่อยู่ตรงรอยต่อของนโยบาย พวกเขาไม่ได้พูดเรื่องการเมืองพวกเขาแค่ถามคำถามง่ายๆว่า เมื่อกำแพงสร้างเสร็จแล้วเราจะยังเป็นเพื่อนกันได้ไหม คำถามนี้ไม่มีใครตอบได้ในวันนี้ แต่เวลาจะเป็นผู้ให้คำตอบ
เพราะกำแพงทุกเส้นที่ถูกสร้างขึ้น ไม่ว่าจะสูงแค่ไหน แข็งแค่ไหน มันจะมีวันหนึ่งที่ถูกกัดกร่อนจากสิ่งที่มีใครมองเห็น สิ่งนั้นคือหัวใจของมนุษย์ หัวใจที่ยังอยากมองเห็นอีกฝั่งของแม่น้ำ หัวใจที่ยังจำได้ว่าเคยยื่นมือช่วยกันในวันที่น้ำท่วม หัวใจที่ไม่เคยต้องใช้หนังสือพาสปอร์ต แต่รู้ดีว่าเราทุกคนอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน กำแพงถาวรอาจถูกสร้างขึ้นได้ด้วยงบพันล้าน แต่ความไว้ใจที่เคยมีไม่อาจสร้างขึ้นใหม่ได้ด้วยเงินจำนวนนั้น แม่น้ำสุไหงโกลกจะยังไหลต่อไป มันจะไหลผ่านคอนกรีต ผ่านเหล็ก ผ่านกำแพง และอาจไหลเข้าไปในใจของคนทั้งสองชาติ เพื่อย้ำเตือนว่า ไม่มีรั้วใดในโลกที่กั้นความเป็นเพื่อนได้จริง